มันก็คือ Spyglass ครับกล้องส่องทางไกล แล้วก็ Lightning Rod ก็คือสายล่อฟ้า ได้สายล่อฟ้ามาแต่ไม่มีจุดให้เล่นครับผม
สวัสดีครับ
ผมเลยเอามาปักอยู่บนยอดไผ่
มากินข้าว
จากนั้นก็มาเก็บอ้อย
นี่น้ำพริกกะปิ
พอตกเย็นผมก็ทำ advance เก่าๆครับ
แคบหมู
พอไม่มีอะไรทำก็สู้กับมันครับโดนระเบิดไปหนึ่งที
นี่คือผัก นี่คือข้าว
เห็น creeper แอบอยู่ข้างต้นไม้ครับเลยล่อมันมาเพราะผมมีแผนการบางอย่าง
กินข้าวเลย
บางอย่างที่ว่าคือพามันขึ้นเรือให้ได้ครับ ซึ่งผมทำสำเร็จครับรอบนี้เหลือแค่ตั้งชื่อมันครับผมนะแต่ขอจัดการ phantom ก่อนแล้วกันรอบที่แล้วตั้งชื่อว่าเมต้ามันไม่ชอบครับเลยเปลี่ยนชื่อใหม่ครับให้เป็นจักรวาลนามสกุลนฤมิต ดีไซน์วางแผนได้ดีครับผมต้องตั้งให้ได้รอบนี้วิ เอาล่ะท่านผู้ชมนะรอบนี้ไม่ระเบิดครับเหมือนว่าน้องจะถูกใจชื่อนี้อยู่คนเดียวเขาอาจจะเหงาเกินไปครับผมเลยพาเพื่อนมาด้วยให้มานั่งอยู่ข้างๆลองเข้าไปใกล้ดูครับ น้องจักรวาลนามสกุลนฤมิต นี่แคปรูปได้เลย แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนตัวเดียวมันจะไม่พอครับผมเลยพามาอยู่ด้วยสามตัวเลย แลกแผนที่ Woodland Mansion กับ villager มาครับเหลือได้ไปครับผมแต่เอามาประดับบ้านครับเหล็กเผาเสร็จแล้วผมพา full beacon ครับ ดูสิผ่านไหม เรียบร้อยครับ รอบนี้เอาเป็น Epic Speed แล้วกันไหนๆก็ไม่มีเหตุผลให้ขุดแร่แล้ว ก็ไม่เลวนะสำหรับ Epic Speed วันที่ เก้าสิบเจ็ด ครับแผนเดิมของผมก็คือผมจะไป Woodland Mansion ครับ แต่บินออกไปได้ไม่ทันไรมันก็เกิดปัญหาขึ้นครับพื้นที่มันโหลดช้ามากครับช้ากว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด อย่างเห็นได้ชัดเลย จนพื้นมันดำไม่ชมนะเกือบตายตัวเกมประมวลผลไม่ทันจริงๆครับคอมผมไม่ได้แหลกด้วยซ้ำทำใจครับตอนนี้จะไม่สามารถไป Woodland Mansion ในโลกร้อยวันได้ ส่วนวันนี้ก็ทำทางน้ำแข็งใหม่ครับเอาไว้ขี่เรือเล่นในเวลาเหงานะมันก็เหงาจริงๆครับวันที่ เก้าสิบแปดแล้วมาขี่เรือเล่นบินสำรวจโลกแก้เซ็งครับปรับเรื่อยๆมีความสูงไปด้วย เห็นอะไรหลายอย่างมากครับ ฝนตกทั้งวันครับวันนี้แต่อยู่สภาพอากาศก็เปลี่ยนครับกลายเป็น thunderstorm ลองเอามาเล่นที่หมู่บ้านครับจะได้ใช่ไหม ทำไมไม่ได้วะ วันที่ เก้าสิบเก้า ครับปาไข่ไก่ใส่ iron golem เดี๋ยวนะมันนั่งตรงนี้ได้ไงเนี่ยคุณสยามไม่เล่นอะไรไหนๆก็นั่งด้วยกันนะฮาซิ่งกับผมนะจากสยามกลายเป็นสกอยนะ อยากลองเล่นอะไรแผลงๆกับผมอย่างเช่นพา Enderman มาจมน้ำให้ได้ในโหมด hardcore มุมมอง first person ครับโหหน้าผมแหลมมาก มาแกล้งคุณสยามกันครับ โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอถ้าผมมีมรกตซื้อ name tag นะผมอาจจะซื้อไปแล้วก็ได้แต่นี่ไม่มีเลย ขี่เรือเล่นต่อครับจังหวะนี้ ไหนๆก็วันสุดท้ายนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเกมครับ เรื่องราวชีวิตผมเริ่มต้นที่นี่และผมก็จะรำลึกถึงมันราตรีสวัสดิ์ โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Minecraft หนึ่งร้อยวันในโลก สิบแปด เวอร์ชันเป็นระยะเวลาที่นานมากครับสำหรับโลกนี้ขอบคุณที่ดูจนจบจนถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ขอจบเพียงวันนี้ก่อนสวัสดีครับ